คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อแนวทางเลขของปู่ปริศนาโคราชเด้อครับผมครับ เอาเป็นว่าเป็นโค้งสรุปหรือว่าโค้งเน้นย้ำเนาะพี่น้องเนาะครับผมครับอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้องงวดว่างหันปู่ก็ให้ห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับผมครับสำหรับงวดวันที่สิบหกตุลาคมเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันครับผมกับโค้งสุดท้ายของปู่ปริศนาเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเลขขอโชคขอลาภนำปู่ลูกหลานก็มาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมครับเช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์และก็น้ำเชียร์ในเด้อครับผมไปขอโชคขอลาภรับชมรับฟังเลขนิมิตของปู่กันเลยครับปู่ครับลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่ปริศนาครับผม
ฮัลโหล อ่าเจริญพร
ครับปู่ครับมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายโค้งเน้นย้ำครับผมลูกหลานก็จะให้
อัน
ปู่เน้นย้ำให้ครับพี่อันกับพี่น้อง เอฟ ซี อันเก่ามาเชียร์นะครับผม
เอ้ยอันเลขผู้มั่นใจแล้วก็คือหกหานล่ะแต่ว่านิมิตบนน่ะมันมันส่งมันส่งมีปัญหาอยู่ปูย่านปูเลตีเลขผิดนะแต่ว่ามันเป็นนิมิตเลขกันล่ะ
โอ้นิมิตก็คือนิมิตเรื่องเก่านะพ่อปู่เนาะ
ตัวเก่า แม่นที่ปูฝันว่าอันอันขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเอาเด็กหน่อยไปไว้ถึงหลังคานะมันเป็นเลขบน
ครับ
บานนี้ตอนแรกกันปูไปตีเป็น สี่เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์มันเอามาเบิ่งแหละมันเงียบเงียบแหม่ปูว่าถ้ามันเป็นแบบนี้มันนี่มันมันหลบปูบ่ปูเลยถือว่ามันเป็นเลขเจ็ดหนึ่งสี่
ครับผม เจ็ดหนึ่งสี่
มันต้องอยู่น้ำเด็กหน่อยผู้หญิงอะนะแม่น
อ๋อเปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่งบ่ปู่
แล้ว แม่นเพราะว่าเด็กหน่อยผู้หญิงมันมีเด็กหน่อยผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวไหม
ครับ
ปูน่ะเอาเด็กหน่อยผู้หญิงขึ้นไปไว้ถึงหลังคาน่ะมันเป็นเลขบนอยู่แล้วแล้วว่านี้มันอยู่ที่ว่าปูสิไปตีเอามอเตอร์ไซค์หรือล้อมอเตอร์ไซค์หรือว่าเด็กหน่อยผู้หญิงกันนะ
ครับผม
เออ
จังได้กับบนแน่
อันที่ว่าแต่ว่าเป็นเลขบนที่ที่ที่ล้อมอเตอร์ไซค์มัน <coughs> มันเป็นฝาถังสีนั่นนะ
ๆครับ
มันสิบอกนิมิตว่าเลขอยู่ที่ล้อมอเตอร์ไซค์หรือว่าบ่ต้องไปตีเอา เอามอเตอร์ไซค์ที่ปู่เคยตีก็คือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นนะ
ครับ
อืมบาดนี้เราเด็กน้อยผู้หญิงมาจังไดบาดนี้เอ้ามันมันมันเป็นนิมิตเดียวกันน่ะนะถ้าเอาไปตีเป็นสี่เจ็ดศูนย์หรือหนึ่งเจ็ดศูนย์นี่ก็มันก็บ่มีเด็กน้อยผู้หญิงเข้ามาได้บัด
ครับ
มันต้องมีเด็กน้อยผู้หญิงนำก็ถ้าเป็นตีเด็กน้อยถ้าเป็นตีง่ายๆเลยก็มอไซค์ก็เป็นเจ็ดเด็กน้อยผู้หญิงก็เป็นหนึ่งสี่นี่ปู่ว่ามันมันมีลุ้นนะพอเพราะว่าก็สิว่ามีลุ้นนั่นปู่เสียงท้ายอันอันเจ็ดศูนย์แล้วมันเป็นเงียบๆแหม
ครับผม อ๋อ ครับผม
เออปู่ก็เลยว่าเอ๊ะเลขบนมันมันเฮาตีผิดบ่แต่ว่าเป็นนิมิตเลขนั่นล่ะเพราะว่าตามตามที่ปู่เคยนิมิตอันเพ่งนิมิตมานี่ถ้าเวลาปู่พลาดก็คือตีความฝันเจ้าของผิดซื่อๆนี่
ครับ พี่น้อง เอฟซี
อืม
ก็ลองฟังปู่ไปนำเด้อครับผม ก็เป็นนิมิตเก่าครับผม แต่ว่าปู่
นิมิตเก่า
ครับผม ปู่อาจจะตีผิดหรือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งครับผม แต่ว่าตามลัทธิปู่ก็มอไซค์ก็ต้องเจ็ดอยู่แล้วเนาะปู่เนาะ
แม่นมอไซค์นี่เป็นเลขเจ็ดจักรยานยนต์นะเป็นเลขเจ็ดแต่ว่าล้อมันผิดสังเกตน่ะนะล้อมันผิดสังเกตคือมันมันล้อหลังนี่มันเป็นฝาถังสี
ครับ ครับผม จักรยานยนต์ ครับ
เขาสิบ่ให้ไปสนใจเลขศูนย์บ่คือจังไดแต่ว่ามันมีเด็กน้อยเข้ามาเกี่ยวนี่นะเด็กน้อยผู้หญิงอะมันหนึ่งสี่เต็มๆอยู่แล้วเด้
ครับ
อืม
เลขบนเด้อครับผม
ปู่ก็เลยว่ามันต้องเป็นเจ็ดหนึ่งสี่
ครับ
อืม
ปู่ก็มาตีนิมิตใหม่ครับผม
แต่ว่าศูนย์สองกับ เออตีนิมิตใหม่สิศูนย์สองนี่กับปู่กับบ่ทันได้เบิ่ง <coughs> แต่ว่ามันก็ใกล้มือแล้วเนาะคือศูนย์สองนี่มันเป็นยังไงวะติ
ครับ
ถ้าถ้าฝาถังสีนั่นเขาสิบอกว่าล้อมันเลขมันอยู่ที่ล้อรถมอเตอร์ไซค์นี่เอ่อมันก็สิเป็นเป็นเจ็ดศูนย์สองจังซี่นะอืมเป็นเลขศูนย์สอง
ครับ คิดมักอยู่ปู่ตัวนี้ <laughs> มื้อเช้าเป็นหยังปู่
แต่ว่าเมื่อเช้า เออหรือมันสิเป็นฮะ
มื้อ มื้อเช้าเป็นหยังครับผม
ปู่ย่างไปบิณฑบาตปู่เห็นเลขอยู่อันขี้ดิน <laughs> ศูนย์สอง
<laughs> เออ
ปู่ก็ตาหาแต่เลข
<laughs> ศูนย์สองเลยบ่ปู่
มันสิแม่นอีหลีบ่อืม
อ๋อ มันจั่งใดเนาะ
ปู่ก็เลยหยุดยืนเบิ่งมันเลขมันแต่ว่ามันเลขสองอยู่ท้ายแหม
ครับ
นี่แม่นล้อมอเตอร์ไซค์บ่ศูนย์สองบ่วะ
<laughs>
เอออันเอาจังซี่เป็นหยังอันปูนว่า
ครับ
ว่างไหมว่างเลขสามตัวเลยคือถ้าเข้าก็เข้าสามตัวนะมันสิเป็นเลขเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สองจังซี่นะ
ครับผม ครับ
แต่ว่าตัวที่ปู่มั่นใจ ตามที่ปู่อันคิดเจ้าของนี่เนาะ
ครับ
ปู่ว่าสิเป็นเจ็ดหนึ่งสี่
อ๋อ ตรงนี้เด็กหน่อยนำเกี่ยวของติปู่
บนน่ะ แม่นมันต้องมีเด็กน้อยผู้หญิงมานำนะ
ครับ
อืมแต่ว่าปู่เพิ่นหกห้านี่ปู่ว่ามั่นใจคักแล้วล่ะแม่นอยู่มันมันนิมิตดีมันแม่นมันต่อเนื่องมาตลอดนะมัน
อืมหกห้าตั้งแต่ปู่ให้ตั้งแต่คลิปแรกก็
มันมั่นใจอยู่ แม่น
ก็ยังคงเป็นเลขล่างที่ครับผม
แล้วมัน เป็นเลขล่างเพราะว่ามันมีเลขบนเข้ามาดิ
ครับ อืม ตัวนี้ต้องลบลงล่าง
มันมันมีเลขบนโผล่เข้ามาแม่นอันอันว่าเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นเข้าใจนะอันตั้งแต่มันมีอยู่เทื่อหนึ่งปู่บอกเลขคือขึ้นบนทั้งล่างในงวดเดียวเลยเด้
ครับ
แต่ย้อนแบบนี้ล่ะตัวหนึ่งมาแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งโผล่มานี่เฮาฮู้ว่ามันอยู่บนนี่ก็เลยว่างไว้บนมันก็เป๊ะทั้งบนทั้งล่างเลยบอกแค่สองตัวนี่ล่ะบอกตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งล่างคือทั้งบนทั้งล่างเนี่ยอืมมันเคยเป็นอยู่ช่วงมันแม่นๆนะ
ครับผม ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ปู่ก็ว่าปู่ก็แม่นอยู่ <laughs> ก็ตอนเนื่องว่าหลายงวดอยู่
เอาครับผม
เพียงแต่ว่าปู่มันมาตีตีเลขผิดนะ
ครับ
<coughs>
ตีกันไว้ตัวหนึ่ง
แต่ว่าเป็นนิมิตเลขกันล่ะ
ครับผม
อืมเอาสิตัวที่มั่นใจนั่นก็คือเจ็ดหนึ่งสี่
ครับผม
ตัวตัวที่ร่องนั่นปัญหามันเปิ้นก็คือเจ็ดศูนย์สอง
ครับผม
อืมอันส่วนล่างนี่ปู่เอาความมั่นใจปู่นี่อัน
เม็ดเดียว
หกห้านั่นล่ะปู่ว่ามันแม่นเลยเออมันแม่นเลยอืมบอกเป็น
หกห้า ครับผม
เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเพราะว่าอันถ้าเบิ่งซื่อๆผู้ลางคนก็คือจังสิคืองวดที่แล้วนี่ปู่ก็ย้ำอยู่ว่ามันแม่นคักๆเขาเจ้าอย่างเขาเจ้าเบิ่งซื่อๆว่าหยังเอาหยอดๆให้แน่ว่าให้ดีใจเพราะได้เห็นคอมเมนต์แน่ว่าโอ้ยถือเลขนำปู่
ครับ <laughs> แม่นอยู่ปู่ครับ
บ่ได้บ่อยากได้ยินก็ว่าเสียดายนะ
ครับ
แต่จะไปเอาหนักหลายล่ะมันของบ่แน่บ่นอนแต่ว่าตามลัทธิปู่นั่นก็มั่นใจนะตามที่เพ่งมานี่
ครับหยอดไว้นำครับผม
ปู่น่ะมั่นใจคักแล้วมั่นใจถึงขนาดใดวะติพี่น้องปู่อยู่ไสปู่โทรบอกเว้ย
ตัวนี้เนาะปู่เนาะ
แม่นตัวหกห้านี่นะ
ครับผม ครับ
ว่าจังได๋จังเอาให้ได้
ครับปู่
ปู่บอกว่าแล้วแต่เทวดาปาฏิหาริย์เด้อเฮามีศรัทธาปู่วางสิปู่มั่นใจเสี่ยงทายแล้วมันผ่านการเสี่ยงทายนะ
ครับผม
ปู่เขียนใส่กระดาษให้เลยอืมเลขออกมามันก็เป็นจังบุญอยู่ละบาดนี้อันงวดนี้มันงวดที่สองแล้วมันมันสิอีกงวดหนึ่งวันที่หนึ่งอีกปู่ก็สิ
อืม
ขอปาฏิหาริย์ตอนนี้เฮามีศรัทธาอยู่แล้วนะ
ครับผม
แต่บ่มีศรัทธามันก็บ่เห็นปาฏิหาริย์นะปู่วางสิอยากฝากให้นะ
ครับผม
โค้งสุดท้าย
ครับปู่
เป็นตรงเลยแหละอืม
ตรงๆเลยครับพี่น้องเนาะ ปู่กะ
อืม
มั่นใจครับผม สำหรับ
อืม
สามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเด้อครับพี่น้องครับ ลูกหลานก็สิรบกวนปู่อ่าซ้ำนี่เด้อครับผม
แม่น
ครับ
อ้าวอ้าวงวดนี้มันอยู่ดอกเออบ่ตายหน้าอ้าวรวยๆปัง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 สาธุ
กราบขอบพระคุณปู่ครับผม ครับ ครับผม สาธุครับผม
เอออาเจริญพร
ครับพี่น้องครับผมปูกะมาโค้งสรุปโค้งสุดท้ายเน้นย้ำให้แล้วเด้อครับผมอาจจะมาอ่า ปรับอ่า ตีเลขนิมิตไหมเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็จากเจ็ด อ่าเจ็ดศูนย์สี่หรือว่าสี่ศูนย์เจ็ดก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งสี่ครับพี่น้องเนาะครับผมตามในคลิปสำหรับเลขล่างก็จะเป็น หกห้าห้าหกเด้อครับพี่น้องครับผมปูมั่นใจครับผม เอาพี่น้องท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผม สวัสดีครับ